ในมหาวิหารแห่ง Sevilla มีสุสานของชายคนหนึ่ง ผู้ที่เปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์โลกไปตลอดกาลชายผู้นั้นคือคริสโตเฟอร์ โคลัมบัส นักเดินเรือชาวอิตาเลียน ผู้ที่ครั้งหนึ่งได้ออกเดินทางเพื่อแสวงหาดินแดนใหม่ เพื่อจักรวรรดิสเปน แต่การค้นพบนี้ไม่ได้หมายถึงการค้นพบแผ่นดินใหม่เพียงเท่านั้น แต่ยังเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของมนุษยชาติ ปี หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง โคลัมบัสนำเรือซานตามาเรียออกเดินทางจากสเปน ฝ่าทะเลอันกว้างใหญ่ไปยังทิศตะวันตก ความกล้าหาญของเขานำพาไปสู่ดินแดนที่ไม่มีใครเคยไปถึง จากจุดหมายเดิมคือเอเชีย แต่เส้นทางนี้กลับนำไปสู่อเมริกา